ไบเทคจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายชุมชนคนบางนายังไงบ้างคะ
ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะก็มีความยินดีนะคะเพราะว่า ทางศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเนี่ยก็ เป็นธุรกิจอยู่ใน service แล้วก็เชื่อว่าเราต้องทำกับคนของเราเองนะคะก็คิดว่าทำยังไงให้ชุมชนก็แข็งแกร่งก็จะทำให้ ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะก็ยินดีค่ะถ้าเป็นกิจกรรมร่วมกันค่ะ
มาดูอีกทางด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะตัวแทนจากพรีเมียร์ค่ะผู้อำนวยการงานประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรนะคะคุณประออนศรีอุดมผลเป็นเชิญค่ะ
อ๋อค่ะก็มีความยินดีนะคะที่จะได้ร่วมกับโครงการดีๆอย่างนี้นะคะเพราะว่าทางที่บริษัทก็ยินดีแล้วก็ทำหลายๆอย่างเพื่อสังคมด้วยอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะร่วมมาเป็นชุมชนคนบางนากับเรา
ขอบคุณค่ะ มาแน่นอนเห็นไหมต่อให้ธุรกิจรัดตัวแค่ไหน
ก็มา
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะมาอีกที่หนึ่งนะคะเจ็บป่วยต้องนึกถึงที่โรงพยาบาลกันแน่นอนนะคะตัวแทนจากโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะคุณปิติพัฒน์สิหนาถทกาทากลนะคะถ้าเกิดว่าอ่านผิดขออภัยด้วยค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการการบริหารโรงพยาบาลไทยนครินทร์ค่ะ
เชิญค่ะ โรงพยาบาลนี้ดิฉันฝากไข้ประจำเลยนะคะ
ดิฉันก็เคยไปฝากแล้วหนึ่งครั้งสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็ สวัสดีทุกคนนะครับทางโรงพยาบาลไทยนครินทร์ก็มีความยินดีมากที่พวกเราได้มาร่วมกันในวันนี้แล้วก็เห็นคนเยอะๆเห็นชุมชนคนบางนาเยอะแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้ก็มีความดีใจมากๆนะครับทางโรงพยาบาลก็มีกิจกรรมแล้วก็มีการออกหน่วยแล้วก็มีการส่งเสริมสุขภาพ ออยู่ตลอดเวลานะครับรวมถึงการช่วยเหลือ ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยการทำกิจกรรมผ่านมูลนิธิหลวงพ่อพุธโรงพยาบาลไทยนครินทร์ ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสได้มาร่วมกันเนี่ยคงจะช่วย ทางชุมชนคนบางนาในการ โปรโมทกิจกรรมที่น่าสนใจไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไทยนครินทร์นี่เวลาป่วยๆเข้าไปรู้สึกดีขึ้นนะเพราะว่าเขาจะมีพื้นที่เอาไว้ให้คนมาสีไวโอลีนเล่นเชลโลฟังแล้วก็เย็นๆสบายๆศิ
ค่ะ อ๋อ ศิคริน
อยู่ไหมฮะ
ครินทร์อยู่ไหมคะโรงพยาบาลศิครินทร์
ค่ะ คุณปรเมศมั่นคงนะคะผู้จัดการ
อ่า
อยู่ไหมครับ
ฝ่ายพัฒนาธุรกิจค่ะ
อยู่เช่นเดียวกันเรียนเชิญค่ะ
จริงๆยังมีจุฬารัตน์ด้วยนะฮะผมยังไม่เห็นนะมาอย่าง
สวัสดีค่ะ
อยากจะเรียนให้ทราบว่าตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับศิครินทร์นะครับทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆมาตลอด ยี่สิบ ปีนะครับ ในโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ เราจะสามสามารถขยายเครือข่ายนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับเครือข่ายบางนาเป็นอย่างมากนะครับขอบพระคุณครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่อยู่ในมือทุกท่านนะคะเป็นเครื่องดื่มแนวใหม่ แหมอยากอันนี้อยากโดนเหมือนกันนะจับเลี้ยง
อยากโดนจับเลี้ยง
อยากโดนจับเลี้ยงบ้างนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้โดนคนอื่นให้เลี้ยงตลอดเลย
ค่ะ
ก็มีสรรพคุณในการแก้ร้อนในด้วยอากาศร้อนๆแบบนี้ดื่มแล้วสดชื่นดีค่ะท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ อ่า คนสนิทคุ้นเคยของเรากับระวังภัยนะคะ KOM CHAD LUEK TV หนังสือพิมพ์คมชัดลึกเลยนะคะ ตัวแทนจากสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ ดรคมสันมาลีศรีค่ะ รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำท่วมต้องนึกถึงท่านนี้ แต่วันนี้น้ำไม่มาด้วยกับอาจารย์นะคะ
ครับก็ ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้บริหารนะครับในส่วนของเนชั่นนะครับแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็รู้สึกรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของชุมชนนะครับเพราะว่าปีที่แล้วนะครับในเรื่องสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับภาคส่วนในส่วนของทางด้านวิชาการนะครับโดยเฉพาะสถาบันการศึกษาหรือมหาลัยต่างๆเนี่ยนะครับเราพยายามผลักดันนะครับแล้วเราก็พยายามร่วมมือกันเพื่อให้ให้ส่วนของทางด้านวิชาการเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับอย่างเวลาเรามามองเห็นวันนี้นะครับที่ทางเนชั่นนะครับมีการรวมกลุ่มกันนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการรวมกลุ่มที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเป็นมันเป็นไอดอลเลยนะครับที่เรามองแล้วเนี่ยนะครับสังคมเราเนี่ยนะครับจะต้องมีการเชื่อมโยงเครือข่ายนี่คือเครือข่ายบางนานะครับปีที่แล้วนะครับเราก็จะมีเครือข่ายเฝ้าระวังนะครับสถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับโดยพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับซึ่งเราติดตามสถานการณ์ตลอดนะฮะตั้งแต่ทางด้านบนนะฮะทางด้านรังสิตทางด้านเหนือขึ้นไปลงไปถึงสมุทรปราการก็เลยมาเชื่อมโยงกับทางด้านเนชั่นอยู่ตลอดเวลานะครับการเชื่อมโยงสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถดูแลพื้นที่เราเฉพาะพื้นที่เราได้เราจะต้องมีการเชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านที่สำคัญนะครับต้องเชื่อมโยงกันให้หมดนะครับอันนี้ก็ในส่วนของเครือข่ายต่างๆที่พระจอมเกล้าลาดกระบังตอนนี้เนี่ยนะครับมีการประสานงานกับวิศวะนะครับสถาบันหกสิบสถาบันเราบอกแล้วว่านะครับวิศวกรนะครับสถาบันการศึกษาเนี่ยต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับมันถึงเวลาที่สถาบันต่างๆต้องลงเข้าไปช่วยกันนะครับก็จะก็เลยเป็นหลักการว่าการเชื่อมโยงเครือข่ายเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยได้ถูกผลักดันขึ้นเหมือนกับที่ทางเนชั่นได้เริ่มขึ้นมานะครับเราก็หวังว่านะครับเครือข่ายต่างๆเนี่ยนะครับสถาบันเริ่มขยับขยายขึ้นแต่พลังในการขับเคลื่อนเนี่ยอันนี้เป็นสถาบันการศึกษาเราไม่ได้มีส่วนของทางด้าน การเงินต่างๆนะครับมา support เราเดินกันด้วยใจนะครับเดินกันด้วยใจเดินกันด้วยพลังของชุมชนนะครับพลังนี้จะเชื่อมโยงตั้งแต่ทางด้านเหนือนะครับลงสู่ทางตอนใต้นะครับถ้าระบบต่างๆมันเชื่อมโยงกันเรียบร้อยแล้วนะครับมันยังเป็นนะฮะนอกจากเป็นการเชื่อมโยงในการเฝ้าระวังภัยพิบัติแล้วเนี่ยนะครับมันยังเป็นการเชื่อมโยงในเรื่องของทางด้านการดูแลในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของชุมชนต่างๆนะครับถ้าจุดต่างๆได้เชื่อมโยงกันหมดผมเชื่อว่าประเทศของเรา นะครับมันก็จะมีการพัฒนาการมาจากภาคประชาชนนะครับถ้าภาคประชาชนเข้มแข็งแล้วเนี่ยนะครับระบบต่างๆเนี่ยมันก็จะเสริมกับภาครัฐได้นะครับขอบคุณมากครับ
พูดคุยกับทางด้านของทางวิชาการไปแล้วนะคะ เจ้าของตึกที่เรายืนอยู่นะตอนนี้เขาก็จะมาเป็นเข้ามาเป็นส่วนร่วมในฐานะที่อยู่บนพื้นแผ่นดินของบางนาอย่างเต็มตัวเลย
อ่า ค่ะ
นะคะกับผู้จัดการฝ่ายอาคาร ที ซี ไอ เอฟ นะคะคุณเทียบผาลีค่ะเรียนเชิญคุณเทียบค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเทียบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณเทียบพูดอะไรกับคนบางนาหน่อยค่ะ
สวัสดีครับก็ยินดีนะครับ ในฐานะเจ้าของอาคารสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้า บอกว่า ที ซี ไอ เอฟ เนี่ยบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับก็เคยก็ขอแนะนำก่อนนะครับก็คือเนชั่นเก่านะครับนะครับถ้าถ้าบอกว่าเนชั่นก็คือรู้จักกันทั่วประเทศแหละครับ ถ้างั้น ที ซี ไอ เอฟ เนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนชื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับที่จริงทางอาคารของเราเนี่ยก็ได้ร่วมกับทางเนชั่นแล้วก็ทางผู้เช่าอาคารนะครับทำกิจกรรม ช่วยเหลือสังคมนะครับ ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็คงก็คงเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะ อย่างเช่นการรับบริจาคโลหิตกับของสภากาชาดไทยนะครับซึ่งวันนี้ก็ รับบริจาคอยู่ที่ชั้นเก้าอาคารอาคารของเราเนี่ยครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีวงดนตรีนะครับของของทางเนชั่นแล้วก็ของผู้เช่าอาคารเนี่ยก็มีการรับบริจาค เงินนะครับเพื่อไปช่วยเหลือสังคมนะครับผู้ด้อยโอกาสต่างๆซึ่งโครงการนี้ก็ทำมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ นอกจากนี้เราก็มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะครับของของอาคารเนี่ยอยู่ทุกเดือนนะครับ แต่นี่คือคือส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับ ถ้าจะนั่นเราคือคือมันไม่ใช่การแก้ปัญหาส่วนรวมนะครับเราก็ต้อง มาร่วมกันทุกภาคส่วนถึงจะแก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้ได้นะครับครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
ผมจำได้ว่ามีขสมกด้วยเพราะว่าคนบางนานั่งรถเมล์เหมือนกัน
ค่ะ
ดิฉันก็นั่ง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
รถเมล์ค่ะ
นั่งไหม
นั่งค่ะนั่ง
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
รถเมล์ค่ะ
ตัวแทนจากขสมก
อ๋อ
เชิญค่
นะค
อาทวิต
ะ
ะ
ไงอ่าอาทวิต
บางเส้นบางนาตราดนี่ก็รถเมล์หลายสายเลยนะคะอ่ะเรียนเชิญขสมกนิดนึงค่ะ
อะไรนะ มอราม มีรามคำแหงมาด้วยใช่ไหมครับ
สวัสดีครับผมนเรศบุญเปี่ยมรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถของขสมกนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับกิจกรรมที่ดีๆเช่นนี้ขสมกเองนะครับในช่วงอีกสองเดือนข้างหน้านี้จะมีการปรับโครงข่ายในเรื่องของเส้นทางการเดินรถที่จะเข้ามาสนับสนุนสำหรับแนวเส้นทางถนนบางนาตราดนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากการได้รับการสนับสนุนจากเมกะบางนานะครับเพราะว่าได้ให้พื้นที่ทางขสมกไว้จำนวนทั้งหมด สิบไร่ด้วยกันนะครับในการที่ให้เข้าไปสร้างอู่จอดรถพร้อมกับลงทุนในเรื่องของอาคารสำนักงานและก็ลานจอดรถให้ให้เราใช้ พื้นที่นั้นเป็นระยะเวลา สามสิบ ปีนะครับซึ่งในการจัดการเดินรถนั้นก็จะทำให้สามารถเข้ามารองรับในเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนทางด้าน บางนาตราดได้นะครับโครงข่ายเส้นทางของขสมกในอนาคตนั้นรองรับความเจริญของพี่น้องทางด้าน บางนาและก็จังหวัดสมุทรปราการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายของโครงข่ายเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะครับจากทางด้าน คลองหกนะครับในถนนพหลโยธินลำลูกกาต่อเนื่องมาจนถึงบางปิ้งก็จะทำให้เกิดความเจริญอย่างอย่างยิ่งใหญ่นะครับขสมกเองก็จะมาได้ที่ทางบางปิ้งอีกเจ็ดสิบไร่ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถจะสร้างโครงข่ายการให้บริการให้กับทางจังหวัดสมุทรปราการได้ได้อย่างดียิ่งนะครับนั่นคือสิ่งที่ขสมกอยากจะฝากไว้ว่าทางเรานั้นจะพยายามอย่างยิ่งในการสนับสนุนหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพื่อทำให้เกิดการเจริญเติบโตของชุมชนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ